สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ
ลูกเกดแกอยู่ไหนเนี่ยใกล้เวลาเรียนแล้วนะ ลูกเกดอยู่ไหนอ่ะครูใกล้ได้เวลาเรียนแล้วนะ
เจอรี่ เจอรี่ แกเป็นอะไรอะ เจอรี่
พวกเธอสองคนอะ ฟอสซิลคืออะไร ตอบ
คือไอ้ก้าครับ
ก็ง่ายๆครับ ก็คือซากดึกดำบรรพ์ไม่เห็นยากเลย <laughs> สมองอ่ะ หัดใช้บ้างแล้วมัวแต่เล่นแต่เกม
พวกเธอไม่ตั้งใจเรียน อยากโง่แบบดึกดำบรรพ์ไหมล่ะ
ครูเขาหลอกด่าโง่จริง
ขออนุญาตค่ะครู
นี่มันกี่โมงแล้ว
พอดีหนูรีบมาแล้วค่ะ แต่ว่ารถมันติดมากๆเลย
มารถไฟฟ้าเนี่ยนะ รถติด
จริงๆหนูแวะซื้อข้าวอยู่อะค่ะ
ปกติไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ย
ตื่นมาแล้วมันปวดท้องอะค่ะครู
ปกติก็
เฮ้ยพอ รู้ดีกว่าแม่ฉันอีกนะ
พอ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 ไปนั่งที่ อ๋อคุณลืมแนะนำเพื่อนใหม่ให้คุณรู้จัก นี่แลบบิดจะมาเรียนกับพวกเราในวันนี้ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ส่วนนั่นอันอัน จะมาเรียนกับพวกเราวันนี้วันแรก
ครูคะ เจอรี่กับลูกเกดสลบอยู่ในห้องน้ำค่ะ
นี่คือข้อมูลที่ฉันรวบรวมได้ในตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย
นักเรียนห้องนี้เกี่ยวอะไรด้วย
มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่ติดตรงที่ว่ายังเด็กกันทุกคน ฉันคิดว่า ภารกิจของเราในครั้งนี้ลำบากแล้วล่ะ เล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น แถม มีพลังพักทำลายล้างสูง
เทพนี่ เลือกที่เรียนดีนะ เลือกบรรยากาศดีด้วย
แกเพิ่งดูถูกไป พื้นที่แห่งเนี้ยถูกสร้างทับเมืองโบราณเมื่อ 5,000 ปีก่อน มีการค้นพบของสิ่งหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยถูกเก็บไว้ในที่ส่วนกลาง ใครที่ได้ครอบครองไป เป็นอันตายทุกราย เนี่ยโลก
ไม่ว่ามันจะเป็นใคร มนุษย์ สัตว์ประหลาด หรือเทพ ฉันไม่เว้นมันหรอก เทพก็อยู่ส่วนเทพ จะมาสถิตกับพวกเราทำไม
อืม
ที่มนุษย์เราเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เพราะบูชากันผิดๆนั่นหรอ
อืม ก็จริง ว่าแต่ กินอะไรได้ยังจ้านักเรียน แกแต่งตัวแบบนี้เนี่ย ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนย้อนวัยเลย
แหมว่าไงจ๊ะคุณครูสุดสวยขวัญใจหนุ่มม.ปลาย ไม่แน่นะ
ฉันอาจจะอยากลาออกแล้วก็มาเป็นครูก็ได้ แต่จริงละ
นี่สองคนนั้นจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ จำไม่ได้แม้กระทั่งว่าเรื่องเมื่อเช้าว่าเรียนอะไรไปบ้าง
นี่จำเรื่องตอนเช้าไม่ได้ด้วย
ความทรงจำหายไปชั่วขณะเหรอ หัวฟาดพื้นหรือเปล่า
นี่ว่ามันเกิดเรื่องแปลกๆอ่ะ อยู่ๆความทรงจำจะหายไปได้ยังไงอ่ะ
ดวงของสองคนนั้นก็ปกติดีนะ ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลย
นี่อัน หลังๆนี้แม่หมอเนี่ยไม่แม่นเลยนะ
ก็ฉันสับสนในตัวเองอะลิน มันเหมือน มีอะไรมาปิดกั้นฉันไปหมดเลย
ถ้าสองคนเนี้ยเป็นแบบนี้แล้วอ่ะฉันว่าเราคงต้องระวังตัวขึ้นแล้วแหละ แล้วแกว่ายังไงอะเพลง
ภาพที่ฉันเห็นจากปริ้น คือภาพที่เพื่อนเราโดนทำร้าย ทุรนทุราย
ไอ้ก้า วันนี้มึงอย่าเล่นเกมดึกนะเว้ย กูต้องตื่นเช้ามารอมึงทุกวันเลย
เออว่าแต่ทำไมหลวงตาเขาไม่เล่าเรื่องไอเอยกับไอโอมวะ
เออ กูก็อยากรู้ว่าสองคนนั้นมาคุยอะไรกับหลวงตา
ขอโทษนะเป็นไรหรือเปล่า
นี่เธอใช่เด็กใหม่ที่มาวันนี้ ใช่ปะ
เออใช่ อินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม เฮ้ย เป็นอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยไปเถอะ
มึงจะไปไหน
อ้าวเหรอ
จะไปวิหารกันเหรอ
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ข้างหน้ามันวิหาร วันนี้ฉันก็
ทำไมวันนี้มาช้าจังอะ
มีปัญหาที่บ้านนิดหน่อยอะ
เออ ข้อมูลที่แกให้ฉันหา ฉันหามาให้แล้วนะ
เราได้เรื่องยังไงบ้าง
ฉันก็ไปหาข้อมูลมา แต่ข้อมูลมันเหมือนถูกปิดกั้นโดยใครบางคนอะ
ใครบางคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลก ตรงที่ว่าข้อมูลที่ฉันไปหา มันถูกลบออกจากฐานข้อมูลทั้งหมดเลย แต่มันก็มีอยู่กระทู้หนึ่งนะ แล้วมันก็พูดว่า อย่าคิดตามหา ไม่งั้นจะตกอยู่ในอันตราย
แล้วทำไมต้องตกอยู่ในอันตรายด้วยอะ
ฉันก็หาให้ได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าแกอยากรู้อะไรมากกว่านี้ มีคนหนึ่งที่จะพอช่วยได้
ใคร
ฟินหยุดฟังฉันก่อนดิ
ไม่ต้องมายุ่ง ฉันเกือบจะรู้ความจริงเรื่องพ่อของฉันแล้วอะ มันเป็นเพราะเธอ ก็ ฉันรู้ทั้งหมด และรู้มาตลอดด้วย ทั้งของในกระเป๋าเธอ และรู้ด้วยที่พวกไอ้เพลงอ่ะมันทำร้ายแกอะฮะ แล้วทำไมเธอไม่บอกวะ ถ้าแกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกอะ ก็แค่ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย ก็ฉันไม่รู้อะ เธอรู้ปะ เธอพยายามศึกษาเรื่องพวกนั้น และพยายามให้ฉันเข้าใจอะ แต่พอฉันพูดเรื่องนี้อ่ะ แกก็กล่าวหาฉันอะว่าไร้สาระพอฉันพูดบ้างอะแกกลับไม่เชื่อ ที่เธออะยังแบบต้องการให้ฉันรู้กับศึกษาเรื่องพวกนั้นอะ ไม่รู้ปะ เป็นโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ เนเน่เดี๋ยวก่อนเนเน่ ฉันขอโทษ ฉันเคยเห็นเธอทำตัวแบบแปลกๆแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่เธอเจอพวกเพลงอ่ะเธอเหมือนโดนมนต์สะกดอะไรสักอย่าง
ฉันโดนสะกดเหรอ
มีเรื่องอะไรกันอะ ฉันสงสัยอะ ว่าคนที่ทำให้เนเน่เป็นแบบนั้นแล้วมาแกล้งฉัน คือพวกเพลง
จำวันนั้นได้ปะวันที่ปิ้นสลบไปอ่ะ
วันที่ฉันเป็นลมอะเหรอ
ใช่ เห็นว่าพวกนั้นทำอะไรกับเธอสักอย่าง
เหมือน พวกนั้นกำลังตามหาอะไรอยู่อะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่หลวงตาบอก
หลวงตาพูดอะไรอ่ะเล่าให้ฉันฟังหน่อย ไอ้เราก็อุตส่าห์พาไป
แต่ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่พวกเพลงนะ เพราะว่าเมื่อเช้าเหมือนมีคนทำลายเกดกับเจลลี่อยู่ในห้องน้ำจนสลบไป
งั้นเราก็ต้องถามพวกนั้นให้รู้เรื่องปริ้น แกต้องเล่าเรื่องทุกอย่างให้เราฟัง
เรื่องในห้องสมุดอะใช่ฝีมือเกดหรือเปล่า
ฉันว่าไม่น่าใช่ เพราะหลังๆ เกดใช้ความสามารถนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมยายเนเน่ถึงโดนสะกดจิตอะ
นี่ฉันเพิ่งมาวันแรก พวกเธอคุยเรื่องอะไรกัน
ก็ยายเนเน่อะเผาสมุดปริ้นแล้วก็สลบลงไปเลยอะ
แสดงว่าต้องมีคนทำอะไรกับเนเน่ แล้วสั่งให้เนเน่ทำแบบนั้น
ฉันว่าไม่ใช่เกดแน่ๆ รีบตามยายเกดมา
แสดงว่าเหตุการณ์ในห้องน้ำมันจะต้องมีอะไรบางอย่าง จิตพยากรณ์ สามารถไหม
อืม ก็พอได้อยู่นะ แต่
แต่อะไร อันอัน เธอรู้อะไร
จริงอยู่ที่ว่าฉันเป็นนักพยากรณ์ แต่ภาพที่ฉันเห็นในอนาคต มันบอกไม่ถูก ภาพในอนาคตมัน สลับไปสลับมา
เธอลองพยากรณ์อีกครั้ง ไม่เชื่อก็ต้องลอง ตอนนี้เราไม่มีเหตุผลอะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น